จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อบริษัทฮาร์ดแวร์ยักษ์ใหญ่อย่าง Xiaomi เนี่ยทุ่มเงินที่ลือกันว่าสูงถึง 10 ล้านหยวนต่อปี เพื่อดึงตัวอัจฉริยะสาวแค่คนเดียว มานำทัพ AI ทั้งหมดของบริษัท
โอ้โห คือนี่มันไม่ใช่แค่การจ้างงานธรรมดาแล้วนะคะ
ใช่ครับ มันคือการเดิมพันอนาคตของทั้งบริษัทไว้กับคนคนนี้เลย
และที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกก็คือแนวคิดที่เธอคนนี้นำเสนอขึ้นมาค่ะ มันเหมือนกับเป็นการท้าทายความเชื่อพื้นฐานของวงการ AI ทั้งหมดเลย เธอบอกว่า AI ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ มันเหมือนการพยายามสร้างตึกสูงๆ
ครับ
โดยที่ไม่มีชั้นล่างสุดไม่มีรากฐานเลย คือเป็นการสร้างตึกอยู่กลางอากาศดีๆ นี่เอง
เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของ Xiaomi ที่อาจจะเปลี่ยนนิยามของ AI ในอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เราใช้กันอยู่เลย ตั้งแต่การปรากฏตัวครั้งแรกของหลัวฝูลี่ หัวหน้าทีมคนใหม่คนนี้
ไปจนถึงปรัชญาเบื้องหลังโมเดล AI ที่ชื่อว่า MiMo
และการเดิมพันมูลค่ามหาศาลครั้งนี้ของเหลยจูวิน CEO ของ Xiaomi ด้วยครับ
เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไม Xiaomi ถึงเลือกที่จะไม่เดินตามกระแสหลัก ไม่ไปสร้าง AI ผู้รอบรู้บนคลาวด์เหมือนคนอื่น แต่กลับหันมาทุ่มสุดตัวเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า สมองเชิงกายภาพที่เชื่อมโยงการรับรู้เข้ากับการลงมือทำจริง ๆ
และการตัดสินใจครั้งนี้มันจะส่งผลต่ออนาคตของ Xiaomi แล้วก็วงการเทคโนโลยีทั้งหมดได้ยังไงบ้าง ถ้าจะให้เริ่มเล่าก็ต้องย้อนไปที่งานประชุมใหญ่ของ Xiaomi ที่ปักกิ่งเมื่อไม่นานมานี้เลยครับ ชื่องานก็คือ Human Vehicle Home Full Ecosystem Partner Conference
ค่ะ
บรรยากาศในงานก็คงเหมือนงานเทคทั่วๆไป แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทุกคนในห้องต้องเงียบ แล้วก็หันไปมองคนคนเดียวบนเวที
คนนั้นก็คือหลัวฝูลี่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครรู้จักเธอในวงกว้างเท่าไหร่ แต่ว่าข่าววงในมันสะพัดไปทั่วแล้ว ว่าเธอคือหัวหน้าทีม AI คนใหม่ที่เพิ่งถูก Xiaomi ดึงตัวมา
ดึงตัวมาจากไหนครับ
มาจาก DeepSeek ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัท AI แถวหน้าของจีนเลย แล้วเพิ่งจะย้ายมาได้แค่เดือนเดียวก่อนหน้างานนี้เอง
แค่เดือนเดียวเองอะครับ แล้วที่ได้ยินมาว่าค่าตัวนี่ไม่ใช่เล่น ๆ เลย
ใช่ค่ะ
10 ล้านหยวนต่อปีสำหรับคนคนเดียว คือการลงทุนระดับนี้มันก็ต้องเรียกว่าบ้าคลั่งนิด ๆ เลยนะสำหรับบริษัทฮาร์ดแวร์ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันบอกทุกอย่างเลยค่ะ นี่ไม่ใช่การจ้างงานแต่มันคือการส่งสัญลักษณ์ที่ดังแล้วก็ชัดเจนที่สุดจากเหลยจุน ว่าเขามองว่า AI เนี่ยไม่ใช่แค่ฟีเจอร์เสริมอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นสมรภูมิหลักที่แพ้ไม่ได้
อ๋อ
การจ่ายเงินระดับนี้ก็คือการประกาศให้โลกรู้เลยว่า เราเอาจริง แล้วเราได้คนเก่งที่สุดคนหนึ่งมาอยู่ในทีมแล้ว
แล้วบรรยากาศบนเวทีเป็นยังไงบ้างครับ คนที่ต้องแบกความคาดหวังมหาศาลขนาดนี้ไว้
สิ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือ ตอนแรกที่เธอขึ้นเวทีมาเนี่ยท่าทีเธอดูประหม่าเล็กน้อยนะคะ
ก็คงกดดันน่าดู
ใช่ค่ะ ก็น่าจะเข้าใจได้ เพราะนี่คือการเปิดตัวครั้งแรกในฐานะตัวแทนของบริษัทที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่พอเธอเริ่มพูดเท่านั้นแหละค่ะ
ครับ
พอเริ่มอธิบายแนวคิดเบื้องหลังโมเดลที่ชื่อ Mimo V2 Flash ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลย เธอพูดได้น่าดึงดูดแล้วก็มีพลังมาก ๆ จนทำให้คนในห้องประชุมนึกไปถึงวันแรกที่ Xiaomi ประกาศว่าจะทำรถยนต์ไฟฟ้าเลยค่ะ
โห
มันมีกลิ่นอายของการเดิมพันครั้งใหญ่ที่อาจจะพลิกเกมได้เหมือนกัน
น่าสนใจมากครับที่ว่าเธอสะกดคนดูได้ขนาดนั้น แสดงว่าสิ่งที่เธอพูดมันต้องไม่ธรรมดาแน่ ๆ แล้วไอ้ปรัชญาที่ว่า คว่ำกระดาน ความคิดเดิมๆเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ครับ
เธอเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามเชิงปรัชญาเลยค่ะ เธอบอกว่าให้ลองดูวิวัฒนาการของมนุษย์เรา มันเป็นกระบวนการแบบจากล่างขึ้นบนหรือ bottom up
จากล่างขึ้นบน
ใช่ค่ะ คือเรามีร่างกายก่อน เราเรียนรู้โลกผ่านการสัมผัส การมองเห็น การได้ยิน จากนั้นเราก็เรียนรู้ที่จะเคลื่อนไหว ลงมือทำสิ่งต่างๆ แล้วสุดท้ายเราถึงค่อยพัฒนาภาษาที่ซับซ้อนขึ้นมาเพื่อสื่อสารสิ่งที่เราเรียนรู้จากโลกกายภาพ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แต่ว่า AI ในปัจจุบันกลับเดินสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลย เป็นแบบจากบนลงล่างหรือ Top Down
ถูกต้องค่ะ
คือเราป้อนข้อมูลตัวอักษรมหาศาลจากอินเทอร์เน็ตให้มัน แล้วก็คาดหวังให้มันเข้าใจโลกจากแค่ตัวอักษรพวกนั้น
ใช่ค่ะ มันข้ามขั้นตอนการมีร่างกาย การรับรู้โลกทางกายภาพไปทั้งหมดเลย
และนั่นก็คือที่มาของคำเปรียบเปรยที่ว่าสร้างตึกกลางอากาศ
ใช่เลยค่ะ เฉียบขาดมากๆ AI ทุกวันนี้มันไม่มีรากฐาน มันเรียนรู้ว่าแมวคืออะไรจากภาพและคำบรรยายนับล้าน แต่ตัวมันเองไม่เคยสัมผัสขนแมว ไม่เคยได้ยินเสียงร้องของแมว มันขาดประสบการณ์เชิงกายภาพไปโดยสิ้นเชิง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ แต่ว่าแนวคิดเรื่องการเรียนรู้จากข้อมูลตัวอักษรมหาศาลนี่ ไม่ใช่เหรอครับ ที่ทำให้โมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ LLM มันทรงพลังอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ทำไมถึงบอกว่ามันเป็นปัญหาล่ะครับ มันก็ดูทำงานได้ดีนี่นา
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือมันทำงานได้ดีในขอบเขตของมัน ก็คือการสร้างสรรค์แล้วก็ประมวลผลภาษา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการให้มันทำงานในโลกจริง มันจะเริ่มมีปัญหา
เพราะมันไม่มีประสบการณ์ตรง
ถูกต้องค่ะ เพราะมันขาดความเข้าใจในบริบททางกายภาพอย่างแท้จริง และนี่คือจุดที่ Xiaomi มองเห็นโอกาส แล้วก็เลือกที่จะเดินในเส้นทางที่แตกต่างออกไป พวกเขาไม่ได้จะแข่งสร้าง AI ที่เขียนบทกวีได้ไพเราะที่สุดบนคลาวด์
แต่จะสร้าง AI ที่เชื่อมโยง
การรับรู้กับการลงมือทำ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลัวฟูลี่เรียกว่าสมองกายภาพหรือ physical brain ค่ะ
สมองกายภาพ ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยครับ มันคือ AI ที่ถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมฮาร์ดแวร์โดยเฉพาะเลยสินะ ไม่ใช่แค่นักคิด แต่เป็นนักปฏิบัติ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป้าหมายของมันไม่ใช่การตอบคำถามปรัชญา แต่คือการสั่งให้เครื่องปรับอากาศทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น
หรือสั่งให้รถยนต์เบรก
ใช่ค่ะ หรือสั่งให้รถยนต์เบรกเมื่อเห็นสิ่งกีดขวางข้างหน้าได้อย่างแม่นยำแล้วก็รวดเร็วที่สุด
พอพูดถึงเรื่องความเร็วและความแม่นยำแล้ว ตัวโมเดล Mimo V2 Flash ที่เธอเปิดตัวเนี่ย มันมีรายละเอียดทางเทคนิคยังไงบ้างครับ ที่จะทำให้มันเป็นนักปฏิบัติที่ดีได้ครับ
แต่เวลาใช้งานจริงจะเรียกใช้แค่ประมาณ 15,000 ล้านเท่านั้นเอง
เล็กแต่ทรงพลังสินะครับ เพราะผมเห็นข้อมูลว่า ถ้าจัดอันดับเฉพาะความสามารถด้านการเขียนโค้ดอย่างเดียวเนี่ย โมเดลนี้อยู่ในระดับ top 2 ของโลกเลยนะ ซึ่งมันน่าทึ่งมากสำหรับโมเดลขนาดแค่นี้ มันทำได้ยังไงครับ
นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยค่ะ มันคือผลลัพธ์ของการแลกเปลี่ยนหรือ trade off ที่ทีมของหลัวฟูลี่ตัดสินใจทำอย่างเด็ดเดี่ยวเลย เพื่อให้โมเดลนี้สามารถทำงานบนชิปสมาร์ทโฟนหรือในรถยนต์ได้จริง
ไม่ใช่แค่บนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ใน Data Center
ๆ ใช่ค่ะ พวกเขายอมเสียสละบางอย่างที่คนอื่นอาจจะมองว่าสำคัญมาก เพื่อให้ได้สิ่งที่สำคัญกว่าสำหรับเป้าหมายของพวกเขามาแทน
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับกำหนดโทเค็นไว้แค่ 128 เองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ในยุคที่คนอื่นเขากำลังแข่งกันทำหน้าต่างโทเค็นให้มันใหญ่เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยนะ
สวนกระแสสุด
มันสวนกระแสมาก ๆ เลย อะไรคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขายอมเสียสละเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไป
ๆ ใช่ค่ะ มันสวนกระแสมาก แล้วพวกเขาก็ยอมลดทอนคุณภาพของงานเขียนเชิงสร้างสรรค์บางส่วนลงด้วย แต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับคืนมา มันคุ้มค่ามหาศาลสำหรับเป้าหมาย สมองกายภาพ
คืออะไรครับ
นั่นคือ 2 สิ่งค่ะ 1 คือประสิทธิภาพการประมวลผลสูงสุดบนชิปที่มีทรัพยากรจำกัด และ 2 คือการเรียกใช้เครื่องมือที่แม่นยำที่สุด
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้ว การเรียกใช้เครื่องมือมันก็คือการสั่งงานฮาร์ดแวร์ต่างๆ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งมันก็เหมือนการเขียนโค้ดสั่งงานสั้นๆ ดีๆ นี่เอง
ใช่เลย
เพราะอย่างนี้เองความสามารถด้านโค้ดถึงได้โดดเด่น เพราะมันคือแก่นของสิ่งที่พวกเขาต้องการจะทำ เป็นการออกแบบ AI ให้เป็นนักปฏิบัติ ไม่ใช่แค่นักคิดจริง ๆ ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ทุกการตัดสินใจทางเทคนิค ล้วนสอดคล้องกับปรัชญาหลักที่วางไว้ตั้งแต่ต้น ไม่มีการทำอะไรที่สูญเปล่าเลย
แต่ผมก็ยังแอบสงสัยอยู่นะครับว่าทำไมต้องเป็นตอนเนี้ย
อืม
เพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ย้อนกลับไปแค่ช่วงกลางปี 2023 ผู้บริหารของ Xiaomi เองยังเคยให้สัมภาษณ์อยู่เลยว่า จะไม่พัฒนาโมเดลขนาดใหญ่แบบ OpenAI
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะตอนนั้นกำลังทุ่มสุดตัวกับธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้า เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาแค่ปีกว่าๆที่ทำให้เปลี่ยนทิศทางกัน 180 องศาแบบนี้ครับ
คือมันมีจุดเปลี่ยนสำคัญหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในช่วงปลายปี 2024 ค่ะ
ครับ
อย่างแรกเลยคือ ความสำเร็จแบบถล่มทลายของรถยนต์ไฟฟ้า SU7 ของ Xiaomi เอง มันกลายเป็นไวรัลแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่า Xiaomi ไม่ใช่แค่บริษัทมือถืออีกต่อไป แต่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อนและมีเทคโนโลยีสูงได้จริง
และในขณะเดียวกันบริษัทเก่าของหลัวฝูลี่อย่าง DeepSeek ก็เริ่มแสดงให้เห็นว่าโมเดล AI ที่พัฒนาในจีนก็สามารถสร้างรายได้ในเชิงพาณิชย์ได้จริง
ๆ ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่โปรเจกต์วิจัยอีกต่อไป
บวกกับเทรนด์ของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เริ่มฝัง AI เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบ ก็เริ่มมีจำนวนมากขึ้นอย่างก้าวกระโดด
ปัจจัยทั้งหมดเนี้ยมันนำไปสู่การตระหนักรู้ของผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ทุกรายค่ะ โดยเฉพาะ Xiaomi ที่มีประโยคหนึ่งที่สรุปสถานการณ์นี้ได้ดีที่สุดเลย
ประโยคว่าอะไรครับ
นั่นคือหากไม่มีสมองเป็นของตัวเอง ฮาร์ดแวร์ก็เป็นเพียงภาชนะของผู้อื่น
เป็นเพียงภาชนะของผู้อื่น ฟังดูน่ากลัวนะ ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันน่ากลัวยังไง
ลองนึกภาพตามนะคะ Xiaomi คือเจ้าแห่งฮาร์ดแวร์ มีอุปกรณ์ IoT ที่เชื่อมต่อกันอยู่ในระบบนิเวศของตัวเองทั่วโลกมากกว่า 1.04 พันล้านชิ้น
1,000 ล้านชิ้น
ค่ะ นี่คือจุดแข็งที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่ถ้าสมองหรือ AI ที่อยู่บนอุปกรณ์เหล่านั้นไม่ใช่ของ Xiaomi จะเกิดอะไรขึ้น
ผู้ใช้ก็จะไปดาวน์โหลดแอป หรือติดตั้ง AI จากค่ายอื่นเข้ามาแทน
ใช่เลยค่ะ แล้วระบบนิเวศ คนรถบ้าน หรือ Human Vehicle Home ที่ Xiaomi พยายามสร้างมาเป็น 10 ปี ก็จะกลายเป็นแค่สนามเด็กเล่น ให้คู่แข่งเข้ามาทำเงินบนฮาร์ดแวร์ของตัวเอง
โอ้โห
พวกเขาจะสูญเสียการควบคุม และก็โอกาสในการสร้างรายได้จากบริการอัจฉริยะไปทั้งหมดเลย
เข้าใจเลย
นี่คือความเสี่ยงระดับความเป็นความตายขององค์กรเลยทีเดียว ดังนั้นการทุ่มเงินดึงตัวหลัวฟูลี่มา มันจึงไม่ใช่แค่การตามกระแส แต่มันคือการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อความอยู่รอดของบริษัทค่ะ
พอเข้าใจภาพใหญ่ขนาดนี้แล้ว ยิ่งทำให้เห็นเลยว่า เดิมพันครั้งนี้มันใหญ่หลวงมาก และทุกอย่างก็มาลงอยู่ที่คนคนเดียว คือหลัวฟูลี่
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็เลยอยากรู้แล้วครับว่า เธอเป็นใครมาจากไหนทำไมเหลอจินถึงยอมวางอนาคตของบริษัทไว้ในมือของเธอได้
ประวัติของเธอน่าสนใจมากค่ะ เพราะเธอไม่ได้มาจากครอบครัววิศวกร หรือมีพื้นฐานด้านเทคโนโลยีอะไรเลย เธอมาจากครอบครัวธรรมดาในชนบท พ่อเป็นช่างไฟฟ้า ส่วนแม่เป็นคุณครูค่ะ
แต่ก็คงจะฉายแววความเก่งมาตั้งแต่เด็กสินะครับ
แน่นอนค่ะ เธอเรียนจบปริญญาโทด้านภาษาศาสตร์คอมพิวเตอร์ที่ปักกิ่ง และที่น่าทึ่งมากๆก็คือ ระหว่างที่เรียน เธอมีผลงานวิจัยตีพิมพ์ในงานประชุมวิชาการอย่าง ACL ถึง 8 ชิ้น
8 ชิ้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่ง ACL นี่ต้องบอกว่าเป็นเหมือนเวทีโอลิมปิกของวงการวิจัยภาษา AI เลย การมีผลงานตีพิมพ์ที่นั่นได้สักชิ้นก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่นี่มีถึง 8 ชิ้น
เส้นทางอาชีพของเธอก็ดูจะพุ่งตรงมาทางนี้โดยตลอดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เธอเริ่มต้นที่ Alibaba Damo Academy ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยระดับท็อปของ Alibaba ที่นั่นเธอเป็นหัวหอกในการพัฒนาโมเดล VECO ซึ่งเป็นโมเดลที่รองรับหลายภาษา
ครับ
ก่อนจะย้ายไปอยู่กับทีมหลักของ DeepSeek ที่เป็นสตาร์ทอัพดาวรุ่งที่กำลังมาแรงมาก
แล้วก็มา Xiaomi
และสุดท้ายอย่างที่เรารู้กันคือ Xiaomi ไปดึงตัวเธอมาในช่วงต้นปี 2025 พร้อมกับข่าวลือเรื่องค่าตอบแทนมหาศาลนั่นแหละค่ะ
ซึ่งมันก็ตอบคำถามที่หลายคนเคยสงสัยนะครับว่าบริษัทฮาร์ดแวร์จำเป็นต้องจ่ายแพงขนาดนี้เพื่อแย่งตัวคนทำ AI เลยเหรอ ในมุมของ Xiaomi ก็คงต้องตอบว่าจำเป็นอย่างยิ่ง
ถ้ามองในภาพรวมตอนนี้ จะเห็นว่า Xiaomi มีจิ๊กซอว์เกือบทุกชิ้นอยู่ในมือแล้วค่ะ โดยเฉพาะชิ้นที่สำคัญที่สุดที่คู่แข่งหลายรายไม่มี นั่นก็คือโลกกายภาพ
ก็คืออุปกรณ์กว่า 1.04 พันล้านชิ้น ที่กระจายอยู่ตามบ้าน ตามรถ และในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วโลกนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ อุปกรณ์เหล่านั้นไม่ใช่แค่สินค้าที่ขายออกไปแล้วจบ แต่มันคือตา หู และมือของ AI มันคือแหล่งข้อมูลและการรับรู้จากโลกแห่งความเป็นจริงที่สำคัญที่สุดสำหรับ AI เชิงกายภาพที่พวกเขาต้องการจะสร้าง
มันคือฐานรากที่มั่นคง
ใช่ค่ะ ที่จะทำให้ตึกของพวกเขาไม่ได้สร้างอยู่กลางอากาศเหมือนคนอื่น
นั่นก็หมายความว่า ภาพอนาคตของ Xiaomi อาจจะไม่ใช่บริษัทขายมือถือหรือรถยนต์อีกต่อไป แต่กำลังจะกลายเป็นบริษัทขายบริการอัจฉริยะที่มี AI เป็นหัวใจหลักในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับฮาร์ดแวร์ทั้งหมด
เป็นวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่แน่นอนว่าหนทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
แน่นอนค่ะ
ความได้เปรียบเรื่องฮาร์ดแวร์จะกลายเป็นชัยชนะได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีโมของหลัวฟูลี่จะพิสูจน์ตัวเองได้จริงหรือเปล่า
ว่ามันดีกว่า ฉลาดกว่า และทำงานร่วมกับอุปกรณ์ของ Xiaomi ได้ดีกว่า AI จากค่ายอื่นจริง ๆ
และเดิมพันครั้งนี้ก็ใหญ่หลวงจริง ๆ ผมเห็นตัวเลขงบวิจัย 5 ปีข้างหน้าที่เหลียจุนตั้งไว้ คือ 2 แสนล้านหยวน
9 แสนล้านบาท
ประมาณ 9 แสนล้านบาทไทย แล้วก็อาจจะพุ่งไปถึง 40,000 ล้านหยวน หรือราวๆ 1.8 แสนล้านบาท ในปี 2026 เพียงปีเดียว
อือหือ
มันคือการทุ่มหมดหน้าตักจริง ๆ ครับ
ดังนั้นบนกระดานหมากเกมนี้ หลัวฝูหลีจึงไม่ได้เป็นแค่หัวหน้าทีมเทคนิค แต่เธอคือสมองของการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ Xiaomi เลยก็ว่าได้ และการเคลื่อนไหวของพวกเขาก็สะท้อนสัจธรรมของยุคนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะว่า
ครับ
ในยุคที่อัลกอริทึมกำลังเขียนกติกาใหม่ ไม่มีที่นั่งใดที่จะมั่นคงได้ตลอดไป
เป็นบทสรุปที่ทำให้เห็นภาพชัดเจน แล้วก็น่าติดตามมาก ๆ ครับว่าเกมนี้จะลงเอยยังไง
แต่ก่อนที่เราจะจบกันไป อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้อย่างหนึ่งค่ะ
ครับผม
เมื่อ Xiaomi กำลังสร้าง AI ที่ออกแบบมาเพื่อโลกกายภาพโดยเฉพาะ ลองจินตนาการดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อรถยนต์ บ้าน และโทรศัพท์ของเรา ไม่ใช่แค่รอตอบสนองคำสั่ง แต่เริ่มคาดการณ์ความต้องการของเราล่วงหน้า แล้วก็ลงมือทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเองจากการรับรู้ทางกายภาพของมัน เส้นแบ่งระหว่างผู้ช่วยอัจฉริยะ กับตัวตนอิสระในชีวิตส่วนตัวของเรามันอยู่ตรงไหนกันแน่
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหนพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วเจอกันในคลิปต่อไป